สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับเสน่ห์จันทร์สามชนิดนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้า แล้วก็ควรปลูกไว้ในบ้านนะคะ หรือว่าในร้านค้าของเราค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับความหมายของเสน่ห์จันทร์กันค่ะ คำว่าเสน่ห์จันทร์ คำว่าจันทร์นะคะ ลงท้ายสะกดด้วยคำว่าจอจานพนักาศนอหนูทอทหารนอหนูการันค่ะ ซึ่งแปลว่าต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมชวนให้หลงไหลค่ะ คำว่าเสน่ห์หมายถึงลักษณะที่ชวนให้รักหรือให้หลงค่ะ จันทร์หมายถึงชื่อพันไม้หอมบางชนิดที่มีเนื้อไม้ดอกหรือผลหอมใช้ทำยาแล้วก็ปรุงเป็นเครื่องหอมค่ะ ตัวสะกดระหว่างจันทร์คำว่าจันทร์นะคะ นอหนูการันกับรอเรือการัน เราควรใช้แบบไหนดี ส่วนตัวข้าพเจ้าใช้นอหนูการันเพราะสองสาเหตุค่ะ หนึ่ง ยึดตามตำราเก่าเล่มแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ของท่านอาจารย์ชิด วัฒนะที่เขียนว่าเสน่ห์จันทร์นอหนูการันค่ะ และข้อที่สองก็คือ ลักษณะที่ใช้อ้างอิงในตำราของอาจารย์เกือบทุกอาจารย์ค่ะ คือกลิ่นที่หอมเหมือนจันทร์ ถ้าเราใช้จันทร์ที่เป็นรอเรือการัน ความรู้สึกเหมือนความหมายของพระจันทร์ดวงจันทร์มากกว่า ที่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นอาจารย์ท่านไหนอ้างอิงว่ากลมเหมือนดวงจันทร์ส่องสว่าง แสงสว่าง สว่างไสวเหมือนพระจันทร์เลยค่ะ ถ้าไม่คิดมากเรื่องความหมายก็เขียนตามที่เราสะดวกได้ แค่โฟกัสเรื่องการใช้ชื่อหลักให้ถูกต้องจะดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ จากผู้เขียนนะคะ ข้อมูลนะคะ จากหนังสือพันไม้งามนามมงคลค่ะ ซึ่งผู้รวบรวมก็คือคุณธีระมณีค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ วันนี้เอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เรามาดูที่คลิปวันนี้เลยนะคะ เรานำเสน่ห์จันทร์สามชนิดค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือบางคนเคยเห็นแล้วนะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้นะคะ เรียกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่มีความพิเศษและก็สวยมากนะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์นาคนั่นเอง ลักษณะของใบค่ะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ลักษณะของเสน่ห์จันทร์นาคนะคะ โดยทั่วไปจะเหมือนกันกับเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ใบก็คือเป็นรูปหัวใจ โคนต้นนะคะ ก้าน และใบเนี่ยสีเขียวเข้มออกทางน้ำตาลดำค่ะ ปลายใบแหลมกว่า ก้านใบแตกแทงยอดนะคะ ใบม้วนขึ้นมาก่อนแล้วเป็นก้าน มีร่องเส้นหน้าใบเนี่ยลึกมากนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนมาก เสน่ห์จันทร์นะคะ ถ้าวางไว้ในพื้นที่ที่เป็น ที่ร่มนะคะ จะดูเป็นสีดำเข้มขึ้นมานะคะ แต่ถ้าวางในพื้นที่ที่มีแสงมากๆ หรือว่าแดดจัดเนี่ยจะออกส้มชมพูปนนะคะ คล้ายๆกันกับสีนาค ทรงต้นเสน่ห์จันทร์นาคเนี่ยเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมองดู สวยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ข้อมูลตรงต่างๆเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์นาคก็จะมีการเขียนบันทึกไว้นะคะ ตั้งแต่ในยุคของการเริ่มเล่นว่านต่างๆค่ะ ใต้ใบที่เพื่อนๆเห็นก็คือใบของเสน่ห์จันทร์นาค ซึ่งต้นนี้นี่ก็มีการเลี้ยงไว้ในพื้นที่ของแดดรำไรนะคะ ก็จะเห็นนะคะลักษณะของสีแบบนี้นะคะ ชัดเจนมากๆนะคะ ใบด้านบนนะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็จะออกเป็นทางทึบๆนะคะ เข้มๆหน่อยนะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์นาคสีก้านนะคะ จะออกเป็นสีเขียวๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยงได้สมบูรณ์นะคะ ใบก็จะมีความกว้างและก็ขยายใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ก็คือร่องใบที่ลึกและก็ชัดเจนมากๆค่ะ เสน่ห์จันทร์นาคถือเป็นว่านอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นความเชื่อโบราณที่หลายๆคนเนี่ยเลี้ยงเสน่ห์จันทร์แล้วปลูกเสน่ห์จันทร์แล้วก็ได้รับ เรียกว่ารับพลังดีพลังงานดีๆนะคะ ว่านนี้ชนิดนี้มีมงคลในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ เรียกโชคลาภเงินทองต่างๆค่ะ ลักษณะของก้านและก็สีของก้านชัดเจนไปทางสีเขียวค่ะ ร่องใบที่เพื่อนๆเห็นก็จะเห็นร่องใบเลยนะคะว่ามีร่องใบที่ลึกมากๆค่ะ สวยชัดเจน เสน่ห์จันทร์นาคเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีกลิ่นหอมเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะหอมออกเป็น ขิวๆนิดนึงนะคะ คือจะไม่ได้หอมเหมือนกับเสน่ห์จันทร์ขาวที่มีความหอมนะคะ หอมเรียกว่าทั่วทั้งใบค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์นาคอยู่ ลองคอมเมนต์หน่อยนะคะ ว่ากลิ่นของเสน่ห์จันทร์นาคเนี่ยมีกลิ่นแบบไหนค่ะ มาแพะมาแชร์แบ่งปันกับแอดหน่อยนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์นาคมีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ มีมงคลทางด้านมหานิยม นิยมปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ เพราะว่าจะเป็นสีแล้วก็มีเสน่ห์แก่ครอบครัวค่ะ หากผู้ใดจะคิดเข้ามาทำร้ายใดๆก็จะไม่ประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ เรียกว่ากันภัยได้ด้วยนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์นาคมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ คือ Homalomena ซี เอฟ จุด aromatica ค่ะ ต้นกำเนิดหรือถิ่นกำเนิดนะคะของว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ที่พบ ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้นค่ะของเอเชียและในอเมริกาค่ะ ซึ่งจัดเป็นพันไม้ล้มลุกค่ะ ลำต้นเกิดจากหัวใต้ดิน ลักษณะมีลักษณะตั้งตรงค่ะของลำต้นนะคะ ประกอบด้วยก้านเนี่ยก็จะเป็นก้านที่มีหลายๆใบนะคะ ก้านก็ไม่ได้แตกกิ่งก้านสาขาค่ะ ความสูงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เรียกว่าเป็นอีกเสน่ห์จันทร์นะคะที่มีการเลี้ยงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์นาคเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ ก็ชอบความชื้นเหมือนกัน แต่ก็ไม่ชอบไม่ชอบเอ่อความที่มีน้ำขังนะคะในกระถางค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ชนิดที่สองที่นำมาเสนอทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นเสน่ห์จันทร์ที่มีความหอมทั่วทั้งลำต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใบก้านนะคะ รากนะคะ เพื่อนๆลองไป เด็ดมาขยี้ดูนิดหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้กลิ่นเลยค่ะ หรือบางคนเนี่ยเลี้ยงไว้เดินเข้ามาใกล้ๆก็จะได้กลิ่นของความหอมของเสน่ห์จันทร์ขาวเลยค่ะ ลักษณะของก้านที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นก้านสีขาวค่ะ จะมีขอบเขียวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทั้งก้านทั่วทั้งก้านเนี่ยเป็นสีขาวชัดเจนมากๆนะคะ ใบลักษณะคล้ายๆกันกับรูปหัวใจ แต่จะมีความ เอ่อ เรียกว่าความแป้นนะคะ ใบจะกว้างนะคะ จะกว้างออกไปนะคะ กว้างกว่าเสน่ห์จันทร์นาคที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยจะมีกระดูกใบที่เป็นกระดูกสีขาว ตรงลงมาเนี่ยชัดเจนมากค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเส้นกระดูกนะคะ ที่ออกไปทางซ้ายและก็ทางขวาของใบค่ะ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าชัดมากๆเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษของว่านเสน่ห์จันทร์ขาวหรือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ที่บ้าน คนที่อยู่ในบ้านจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้รับมงคลด้านของเมตตามหานิยม ไปที่ใดก็จะมีแต่คนรักใคร่ มีคนคอยช่วยเหลือ คนคอยเกื้อหนุนนะคะ ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะจะเป็นด้านเรื่องของอาชีพต่างๆนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ นำไปไว้บริเวณของหน้าร้านอาหารร้านค้าต่างๆ ก็มีความเชื่อว่าจะทำให้เราค้าขายนะคะ รุ่งเรือง มีเงินนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะ ท่านไหนที่มีธุรกิจการค้าก็แนะนำนะคะว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเป็นอีกว่านชนิดหนึ่งค่ะ ที่ท่านสามารถนำไปเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็เป็นมงคลเรียกเงินเรียกทอง ทำให้การงานการเงินต่างๆ เจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ซึ่งว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ เขาจะเรียกกันว่า King of Hearts นะคะ ซึ่งจัดเป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ประดับที่มีความโดดเด่น มีความสวยงามของใบ ส่วนความเป็นมงคลเนี่ยจัดว่าเป็นว่านมงคลประเภทว่านเมตตามหานิยมนะคะ และเป็นว่านเสริมโชคลาภ ตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้ผู้คนรักใคร่ค่ะ ผู้คนหลงไหล ช่วยเรียกเงินเรียกทอง เงินทองไหลมาเทมา การค้าการขายเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ลักษณะเด่นที่เรียกว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาว เนื่องจากความโดดเด่นของก้านและก็ใบค่ะ ที่เป็นสีขาวนะคะ ที่เมื่อกี้นี้เราได้เห็นกันไปนะคะ ตามในภาพในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์แดงก็จะมีก้านใบสีแดงออกไปทางสีแดงเลือดหมูค่ะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์เขียวเนี่ยก็จะมีก้านที่เป็นก้านสีเขียวค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวอยู่ในวงอาราซิอีค่ะ วงเดียวกันกับบอนค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์คือโฮมาโลมินาลินเดนีค่ะ ชื่อสามัญก็คือที่เขาเรียกกันว่า King of Hearts นะคะ ซึ่งชื่อท้องถิ่นทั่วๆไปในภาคกลาง และในพื้นที่อื่นๆก็จะเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ขาว หรือว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ถิ่นกำเนิดและการแพร่กระจายค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวมีถิ่นกำเนิด และเป็นพืชท้องถิ่นในแถบเอเชียค่ะ พบมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รวมถึงในพื้นที่ของบ้านเราด้วยค่ะ เรียกว่าเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ เมื่อออกดอกค่ะ จะแทงช่อนะคะ ออกตรงกลาง ตรงจุดกลางต้นค่ะ จำนวนหลายๆช่อค่ะ ก้านช่อเนี่ยจะมีสีขาวอมเขียว ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ปลายก้านของช่อดอกจะเป็นตัวดอกที่มีกาบหุ้มดอกสีเขียวอ่อนค่ะ ตัวดอกมีลักษณะเป็นช่อทรงกระบอกสีขาวค่ะ สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วมีดอกออกมาค่ะ มีความเชื่อกันว่าท่านจะได้รับโชคลาภนะคะ ก้อนใหญ่ค่ะ ลองขอพรกันดูนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สำหรับประโยชน์ของว่านเสน่ห์จันทร์ขาวหรือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ก็คือนิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่าปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะคะ ซึ่งเกจิอาจารย์ก็นำว่านชนิดนี้นะคะ นำมาทำเป็นวัตถุมงคลค่ะ สรรพคุณของเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ ทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันทร์ขาวมีพิษนะคะ ซึ่งใช้เป็นยายาพิษเนี่ยสำหรับการเบื่อปลาค่ะ ถ้าเกิดเราทานเข้าไปจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะนะคะ คลื่นไส้อาเจียน โดยทั่วไปเนี่ยจะใช้เฉพาะเป็นยาภายนอกเท่านั้นนะคะ ใช้ทารักษาแผลเปื่อยได้นะคะ แผลติดเชื้อหรือแผลที่มีน้ำหนองค่ะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ขาวเจริญเติบโตได้ดีในลักษณะของดินร่วนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่เริ่มปลูกเสน่ห์จันทร์ขาว ก็แนะนำให้นำไปไว้ในพื้นที่ที่เป็นแดดรำไรนะคะ หรือว่าใต้ต้นไม้ก็ได้ค่ะ หรือในร่มก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เสน่ห์จันทร์เนี่ยรากเดินดีก่อนค่ะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนนำเสน่ห์จันทร์ขาวไปไว้ในพื้นที่ที่มีแดดจัดค่ะ เพราะอาจจะเกิดการใบไหม้แล้วก็อาจจะตายได้ค่ะ ซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวเลี้ยงยากมากนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างยากมากๆเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับความเชื่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกค่ะ คาถาที่ใช้ในการกำกับนะคะ ใช้คาถาสำหรับท่องเวลาที่ปลูก แล้วก็รดน้ำประกอบด้วยสองคาถาค่ะ คือคาถาเสริมโชคเสริมลาภ และคาถาเมตตามหานิยม แต่หากผู้ใดไม่ต้องการท่องคาถา ก็ให้ตั้งจิตระลึกถึงองค์พระพุทธองค์ และตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ตนปรารถนา ทั้งในตอนปลูกแล้วก็ในตอนรดน้ำค่ะ ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อโบราณนะคะ สำหรับคาถาเสริมโชคลาภ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาสามจบค่ะ มหาลาโภโหตุภวันตุเม สามจบนะคะ คาถาเมตตามหานิยม ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาสามจบเช่นกันนะคะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ หากใครมีความเชื่อด้านมงคลนะคะ ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าเลี้ยงเสน่ห์จันทร์อยู่แล้วนะคะ ก็ลองนำไปทำดูได้เช่นเดียวกันค่ะ นะ ก็เป็นว่านอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่ามีทั้งมงคลมหาเสน่ห์และเสริมโชคเสริมลาภรับโชคนะคะ ใครที่กำลังหาว่านสวยๆ ที่ยังราคาแตะต้องได้ก็ลองไปหามาปลูกกันค่ะ นะ ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ขาวนั่นเองค่ะ เสน่ห์จันทร์ชนิดที่สามของวันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ สังเกตที่ก้านได้ชัดเจนมากๆนะคะ คือสีแดงชัดมาก ลักษณะของใบค่ะ เป็นรูปหัวใจค่ะ มีชื่อสามัญว่า King of Hearts นะคะ และลักษณะของร่องของใบ เรียกว่าร่องลึกเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวค่ะ ชัดเจนมาก ปลายใบเรียวแหลมแบบนี้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ สีของก้านออกเป็นสีแดงชัดเจนมากค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเขาชื่อคำว่าว่านเสน่ห์จันทร์แดง หรือเสน่ห์จันทร์แดงนั่นเองค่ะ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Homalomena rubescens ค่ะ จัดอยู่ในวงของบอนนะคะ ก็คือวงอาราซิอีค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงหรือว่าว่านเสน่ห์จันทร์แดงมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นของเอเชียและอเมริกาค่ะ จัดเป็นพันไม้ล้มลุก ลำต้นเนี่ยเกิดจากหัวใต้ดินค่ะ ลำต้นมีลักษณะตั้งตรงประกอบด้วยก้านหลายๆใบค่ะ หลายๆก้านนะคะ มีไม่แตกกิ่งก้านสาขานะคะ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ดอกเสน่ห์จันทร์แดงออกดอกเป็นช่อบริเวณกลางต้นนะคะ ลักษณะของดอกเนี่ยเป็นแท่งกลมยาวค่ะ ช่อดอกเนี่ยยาวได้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว มีลักษณะอวบแล้วก็มีก้านสีแดงห่อหุ้มเอาไว้นะคะ เป็นลักษณะของดอกของเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์แดงจัดเป็นไม้มงคลในเรื่องมหานิยมค่ะ หากปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ จะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัวค่ะ ผู้คนก็จะไม่คิดร้าย จะคิดทำการสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จค่ะ และมีความเชื่อว่าหากนำไปไว้ในบริเวณร้านค้า จะทำให้เกิดการเงินที่คล่องตัวนะคะ และการงานเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายนั่นเองค่ะ ปลูกเสน่ห์จันทร์นะคะ ให้หากระถางที่สะอาดๆมาแล้วใช้ดินร่วนผสมกับใบไม้ผุๆผสมกันค่ะ แล้วผึ่งแดดสักสามวัน แล้วตอนกลางคืนเอาตากน้ำค้างสักหนึ่งคืน แล้วเสกดินนี้ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะเก้าจบค่ะ จึงเอาต้นไม้เนี่ยลงปลูก และทุกวันเวลารดน้ำให้เสกด้วยคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะสามจบ หรือเจ็ดจบ หรือเก้าจบ หรือตามอายุของผู้ปลูกเลี้ยง รดลงไปเถิดประเสริฐดีมีเสน่ห์นักแล ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากเสน่ห์จันทร์เสน่ห์ไม้งามนามมงคลนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ ซึ่งเป็นสามเสน่ห์จันทร์ที่มีมงคลในเรื่องของการเรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีก็ลองไปหามาปลูกกันนะคะ คลิปหน้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์มาแบ่งปันพูดคุยได้ค่ะ แอดจะได้นำคลิปนั้นมาทำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องบอลสีค่ะ ชื่อบ้านสวนยิ้มละไมนะคะ ขอบคุณค่ะ